ใครที่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความแก่บนใบหน้า ก็จะแนะนำให้ทำหัตถการ 2 อันนี้คู่กันไปเลยค่ะ การดึงหน้าและการเติมไขมันทั่วใบหน้า หลายคนก็มักจะสงสัยนะคะ ว่าทำไม 2 หัตถการนี้ถึงมักทำคู่กันทำแล้วได้ผลอย่างไร และต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง วันนี้หมอจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆค่ะทำไมต้องดึงหน้า เมื่อเราอายุเพิ่มขึ้น ผิวหนังและชั้นไขมันจะเริ่มหย่อนคล้อยค่ะ เห็นได้ชัดที่แก้ม หางตา เหนียงและก็กรอบหน้าค่ะ ซึ่งการผ่าตัดดึงหน้าจะเป็นการผ่าตัดเพื่อยกกระชับผิว และชั้นกล้ามเนื้อด้านลึกค่ะ ช่วยยกโครงสร้างใบหน้าเพื่อให้กลับไปสู่ในตำแหน่งเดิม จุดเด่นของการดึงหน้าก็คือผลลัพธ์ที่ชัดเจนและอยู่ได้นานค่ะ มากกว่าการใช้เครื่องยกกระชับ เช่น HIFU Thermage หรือ Ulthera ค่ะทำไมเราต้องเติมไขมันทั่วหน้า เพราะการดึงหน้าอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอค่ะ สาเหตุของความแก่ไม่ได้มีแค่เรื่องหย่อนคล้อยค่ะ แต่ยังมีเรื่องของการยุบตัวของไขมัน เวลาเราอายุมากขึ้น ใบหน้าจะดูแฟบลง แก้มตอบ ขมับยุบทำให้ใบหน้าดูเหนื่อยล้าโทรมค่ะ ซึ่งการเติมไขมันช่วยฟื้นฟูปริมาณเนื้อบนใบหน้า คืนความอิ่มฟู และยังมีสเต็มเซลล์ธรรมชาติในไขมันที่ช่วยเรื่องคุณภาพของผิวด้วยทำคู่กันแล้วดียังไง การดึงหน้าและการเติมไขมันมักจะทำคู่กันค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราดึงหน้าอย่างเดียว หน้าอาจจะตึงแต่ว่าอาจจะยังดูแฟบอยู่ค่ะทำให้ดูไม่เป็นธรรมชาติ ส่วนการเติมไขมันอย่างเดียว ถึงโครงสร้างผิวหย่อน ก็อาจจะดูอิ่ม แต่ว่ายังดูหย่อนคล้อยค่ะ และการทำสองอย่างรวมกันจะได้ทั้งยกและเติม ผลก็คือใบหน้าก็จะดูสดใสและอ่อนเยาว์อย่างสมบูรณ์มากขึ้นค่ะมาถึงขั้นตอนและการเตรียมตัวค่ะ การดึงหน้าเป็นการผ่าตัดใหญ่ ต้องทำในห้องผ่าตัดที่มีการปลอดเชื้อ ใช้การวางยาชา หรือรมยาสลบขึ้นอยู่กับเทคนิคและบริเวณที่ทำค่ะ ส่วนการเติมไขมัน หมอจะดูดไขมันจากบริเวณต้นขาหรือหน้าท้อง ปั่นแยกและฉีดกลับเข้าไปในใบหน้า ซึ่งก่อนทำผู้ป่วยควรตรวจสุขภาพ งดบุหรี่แอลกอฮอล์และแจ้งยาที่ทานอยู่ทุกชนิดค่ะ และหลังทำต้องมีการพักฟื้นประมาณ 1-2 อาทิตย์ ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนเลยค่ะ ข้อควรระวังและการแนะนำค่ะ แม้จะเป็นหัตถการที่เห็นผลลัพธ์ชัด แต่จะต้องทำโดยศัลยแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเท่านั้น และอย่าลืมตรวจสอบมาตรฐานคลินิก ความสะอาดและประสบการณ์ของแพทย์ค่ะ และที่สำคัญคือการคุยกับแพทย์อย่างละเอียด เพื่อจะได้วางแผนให้เหมาะกับโครงหน้าและสภาพผิวของเราด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ ใครที่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความแก่บนใบหน้า ก็จะแนะนำให้ทำหัตถการ 2 อันนี้คู่กันไปเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องของการหย่อนคล้อย ร่วมกับใบหน้าที่ดูตอบ 2 หัตถการนี้ก็จะตอบโจทย์ได้ค่ะ